สูตรบำรุงหัวมันนะครับ สูตรบำรุงหัวมันเฮ็ดให้หัวมันเนี่ยใหญ่นะครับ ใหญ่ดี บ่แม่นว่าอายุครบ 4-5 เดือนแล้วจั่งมาใส่นะครับ สูตรนี้นะครับ เป็นปุ๋ยเกรด 0060 0060 อันดับแรกนะครับผม ใส่ปุ๋ย 0060 นะครับ 1 ช้อนแกงนะครับ แล้วก็ผสมนะครับ ปุ๋ยเกรด 1845 หรือ 4600 ก็ได้นะครับ หรือว่านะครับสิใส่สูตร 20 20 จั่งซี้ก็ได้คือกันนะครับผม ผสมเข้าไปนะครับ มันอายุได้ 2 เดือนนะครับผม ผสมเข้าไปบำรุง หนึ่งมันสิบำรุงต้น สองมันสิบำรุงหัวนะครับ เฮ็ดให้หัวมันขยายโตได้ดีนะครับ เฮ็ดให้หัวมันบำรุงตั้งแต่อายุ 2 เดือนขึ้นไปนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรอายุมัน 2 เดือนนะครับผม ฉีดนะครับ ทุก 15 วันเหมือนเดิมนะครับผม ทุก 15 มื้อถึง 20 มื้อนี่แหละนะครับผม เพราะว่า 15 ถึง 20 มื้อนี่ปุ๋ยน้ำนี่เฮาให้ไปนี่มันจะเบิดฤทธิ์นะครับ ฉีดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 5 เดือนนะครับผม เฮาจั่งหยุดสูตรนี้ไว้นะครับผม ผู้ใดฟังแล้วบ่เข้าใจจะคอมเมนต์เข้ามาถามเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้นะครับ สูตรมันลงหัวตั้งแต่อายุมัน 2 เดือนนะครับผม